สวัสดีค่ะ <laughs> ให้ดูแมวเราเองอะ แมวน้อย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  สวัสดีพี่ตาเจ็บไม่รู้เป็นไร โดนเลยมันเลยแวะ เกลียดมันเตะมันหลายรอบมันเจ็บมันกัดสายไฟ หาอะไรมาพันดีปะวะ น่าซื้อที่พันสายว่ะอันนั้นแหละ ซื้ออันนี้มาห่อ29มั้ง แต่เราคิดว่าอุ้ยห่อละ35 2ห่อก็60 70 บาท ห่อละ35แต่จริงๆห่อละ29หมดก็58 บาทจุดอะไรไม่รู้ ให้อยู่ตัง เป็นโอท็อปเป็นเหมือนเขาตกใช่ปะข้าวเกรียบกุ้งอันนี้คือสร้างรายได้ใช่ปะ ถ้าเป็นของแบบนี้นะถ้าเป็นของแบบนี้ขายอะตลาดน้ำอะน่าไปราคาไม่ต้องแพงมากนะ20 35นะ ของเยอะนะเอา เรื่องหลักก่อนไอ ตลาดคนรวยตลาดคนรวยคือลงมาฐานเรือจะทำตลาดนัดคนรวยขึ้นมาแพงหาย คือให้หาห่อ เอากินห่อ ตู้เย็นทั้งคืน แล้วก็ขนมที่ร้านแม่ แล้วก็มันโถสองอันอันก็อันสองอัน ให้ชูก้ากินหน่อยก็ให้จริงๆเราให้มันกินนะอ่ะ ให้มันกินแต่ว่า มันไม่กินอะไรอ่ะ ก็เลยว่ามันไม่ค่อยกินอะไรตอนแรกเรากินขนมเราก็คิดว่าโอ้แม่หวานกินชาของอะไรแล้วอ่ะ ผม เราคือข้างนอก ผมบ้าง บอกมาให้หมอเอายาที่หยอดตามให้มา ที่โรงพยาบาล